เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้นะครับและลูกๆที่ ติดเป็นตัวแทนทีมชาติก็ทำหน้าที่ให้ดีนะครับตั้งใจประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้เข้ามา
เยี่ยมเลยเยี่ยม
ถ่ายรูปเป็นรูปนี้ฮะ
เนี่ยเป็นยังไงเรา30 นาทีเล่นยังไงไหม
อยู่แล้วฮอตเลยรู้ว่าฮะยืนอยู่ไหนมา
โอเคหมายเลข2หมายเลข21หมายเลข15หมายเลข19หมายเลข4คนที่มีเรียกชื่อไม่ติด โอเคจบแล้วจะพูดอะไรพูด แล้วก็ประตูเดียวพูดคนหนึ่งใช่ไหมเอาอีกครั้งหนึ่ง
ให้เสียงเพื่อนเขาให้แล้วมันไม่ให้เราก็ด่ามันเลย วิ่งหนีมันด้วย